มา The INSCRYPTION The INSCRYPTION เนี่ยเป็นเกมการ์ดที่แบบว่า เออไม่รู้ว่าจะอธิบายไง ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยทีเดียวแล้วกัน อ๋อใช่ เกมนี้แปลเยอะมาก ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะฮะ ผมว่าเราเพิ่มเสียงกันนะ โอเค Text Speed เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน โอเค อืม New Game ไม่ได้ งั้นก็ไป Continue ของไทย ภาพสวยจัด งานอาร์ตอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลย ลุงหลับมากี่ปีแล้วครับเนี่ย โอ้ ผู้ท้าชิงคนใหม่สินะ มันนานมาแล้วนะเนี่ย เผื่อนายจะลืมวิธีการเล่นนะ ขออนุญาตให้ฉันแบบว่าเตือนความจำนายหน่อย อือฮึ ลงการ์ดกระรอก ได้ครับ อ่ะ แล้วก็เลือกการ์ดสโตสซะ เอเฮหมาป่าต้องการสองสัตว์ สองเลือด สองหยดในการ ไอเนี่ยเขาเรียกอะไร สังเวย กดกระดิ่งเพื่อจบการจบ turn ของนาย แล้วก็ให้เป็นการโจมตีได้ ตอนนี้สโตสยืนอยู่ก็ตีไป เลขตรงซ้ายล่างคือพลังโจมตีหนึ่ง ตึง สโตสโจมตีมาที่ชั้นหนึ่ง damage ฉันจะเพิ่มฟันฟันทองเข้าไป ถ้านายชนะ If tip my size all the way down อ๋อ ถ้าแบบว่าเขาเรียกอะไรวะ ตาช่างฝั่งของฉันมันร่วงลงไปข้างล่าง อย่างนี้ ตาฉัน ยสโตส อ่อสโตสของนายยืนต่อหน้าโคโคโยตี้ของฉัน โคโยตี้ของฉันโจมตีสโตสของนายสอง damage นั่นแสดงว่า Stoat ของนายเสียเลือดไปสอง ถ้าแบบว่าสัตว์หรือว่า creature ของนายเลือดเหลือศูนย์ ก็เท่ากับว่ามันตาย ตาของนายอีกแล้ว นาย นายควรที่จะจั่วการ์ดมาจาก deck ของนาย หรือไม่ก็จั่วการ์ดมาจาก เอ่อเขาเรียกอะไร การ์ดกระรอก ว่าเราเอากระรอกมาดีกว่า อืม แล้วก็หมาป่าต้องการการสังเวยสอง สองเลือด สองหยด เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว ลืมอ่าน Its suffering was real but you อ๋อ มันทรมานเหมือนความจริง แต่ว่านายจะสามารถเห็นมันได้อีก อ่าฮะ แล้วก็กดตีไปอย่างนี้ ปึ้ง เพราะว่านายกำลังเรียนรู้อยู่ ฉันจะให้ผ่าน อีกรอบหนึ่ง The choice A random card from your deck อ๋อ โอเค ก็คือให้เลือกการ์ดนั่นแหละ Squirrel อ่ะฮะ ตีไป ป้อง กึกกึกกึกทำสาม damage น้ำหนักก็จะเพิ่มไปสาม สาม สามฟัน ตอนนี้นายรู้วิธีการเล่นแล้ว เปลี่ยนตาได้ยัง ผ่าน Squirrel in hand เราเอามาดีกว่า จะได้ตีเป็นหก ฟึบฟึบเฮ้ย ไม่ใช่ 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 ไม่ฟึบฟึบโอเค ไป ตี ปึ้งปึ้งหกกึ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 กนายชนะแมตช์นี้ แต่ว่ามันจะไม่ง่ายทั้งแบบนี้ทั้งหมดหรอกนะ อือฮึ ให้ฉันแบบว่าให้ฉันแบบทบทวนเรื่องราวของนายใหม่ละกัน โอ้ ใช่ นายกำลังหลงอยู่ในป่าลึก Single Path มีทางเดินทางเดียวในป่า ถ้าแปลผิดขออภัยจริงๆนะครับ Adder Damage จากพิษจะเป็น เอ้ย มันถึงตายตลอด อืม The Undying Cat แมวผู้ไม่มีวันตาย สังหารได้แบบ เดี๋ยว อ่ะฮะ Many life. When a card bearing the this sigil is sacrificed, it doesn't อ๋อ ถ้าเราถ้าการ์ดไหนถือ sigil นี้อยู่อ่ะ มันก็จะไอ้นี่ ก็จะสั่งก็จะสังเวยไม่มีสิ้นสุด โอเค Touch of Death เมื่อการ์ดนี้ขึ้นมือมา เอ้ย เมื่อการ์ดนี้ถือ sigil นี้อยู่ damage จะ damage ของฝั่งตรงข้าม อ๋อ ก็คือมันจะแบบกัดเดียวตายอ่ะ ก็กด กดผิด โอ้ damn some creature of the forest อ๋อ โอเค เดี๋ยวผม อันไหนที่ผมแปลไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมก็ไอ้นี่ นายข้ามมาที่ Abandoned Shack ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนกระท่อมหรือเปล่า แบบ อืม น่าใช่ นายมาที่ เอ่อ กระท่อมร้าง นายเจอขวดโหลที่มีกระรอกอยู่ข้างใน เอาไว้ใช้ใน Emergency แล้วก็เจออีกอันหนึ่ง แล้วก็ไอเทมที่มีประโยชน์มาก ครีม เอามันเอาไว้ให้แบบว่าเป็นทิป เอาไว้ใช้แทนฟันเหล็กอะนะ สามอันมันมากพอที่นายจะถือได้แล้ว หรือว่าเสียงมันต้องแบบตัวร้ายกว่านี้วะ สามอันคือสิ่งคือเท่าอย่างเงี้ย ผมว่าเอาเสียงแบบเฉยๆดีกว่าป่ะ เฉยๆน่าจะได้อยู่ เอ้ยเมื่อกี้ลืมอ่าน เอาอีกแล้ว คุณสังหารผมอะ ตอนที่ผมกำลังหลับอยู่อะ มันเป็นอะไรที่เล่นที่ดีแหละ แต่ว่าบางทีคุณก็ อ่ะ แปลไม่ทันอีกแล้ว เอาใหม่ โอเค เดี๋ยวค่อย เล่นตามน้ำไปเถอะ You may now นายอาจจะ นายอาจจะเห็นการเล่นของฉันนะ ได้ นายเห็น อ๋อ ไม่ใช่ นายเห็นการเล่นของฉันได้ การวางการ์ดอย่างเงี้ย โอเค ว่าเราวางนี่หนึ่ง แล้วก็เอาเป็นสโต๊ดมา ฟึบ ตรงนี้ตีเข้า life point หนึ่งโป้ง ฟึบ มากันเลย Wolf Cub จะโตขึ้นเรื่อยๆ ยังไงวะ จะโตขึ้นเรื่อยๆ อากาศ อ๋อ การ์ดไหนที่ถือ sigil นี้อยู่ มันจะโต แล้วก็มีพลังมากขึ้นหลังจากผ่านไปหนึ่ง turn หนึ่ง turn วะ หนึ่ง turn เราจั่วการ์ดเอาเป็นการ์ดกระรอกมาแล้วก็ โอเค ตีไป ปึ้ง มาไปโต เป็น wolf What is not clear รู้ A bat a a airborne bat ค้างคาวบินอยู่เหนือหัว เอ่อ สัตว์หรือว่าสิ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะโจมตีข้ามไปเลยเข้า life point ตรงๆ อย่างนี้ โอเค มันโดน Stoat Stoat ว่ะ Stoat เอ้ย Stoat เราตีทีเดียวมันก็แตกแล้วฮะ เราจะเอาเป็น Adder แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ วางไว้นี่ ตีไป ปึ้ง ปึ้ง โอเค ไป มันตีตรงนี้แตก เราก็เอานี่มาวางขาขาขวางไว้ มาแทน Adder ไปตี ปึ้ง ปึ้ง มาตีเรามา เราเอานี่มา สเปโร่ ไปตี ปึ้ง ปึ้ง โอเค เราก็เอาเป็นการนี้มา ได้เป็น Fox เอ้ย ไม่ใช่ Fox Wolf แล้วก็เอามาวางข้าง Stoat แล้วก็ตี ปึ้ง ปึ้ง เรียบร้อย ไป เอาการ์ดกันดีกว่า เว็บ หมาป่าน้อย มันจะโตขึ้นหลังจากผ่านไปหนึ่ง turn กับ กับนกอี กับ เอ้ย ไม่ใช่นกอีกาดิ มันเป็นอะไร นก นก เขาเรียกว่านกอะไรวะ ช่างมันเถอะ สเปโร่ มันจะตีเข้า life point ตรงๆอะนะ ผมว่าเราเอาเป็น Wolf Cub ดีกว่า ถ้าเราวางได้ทีหนึ่งเนี่ย ถ้าเราวางได้ทีหนึ่งมันก็จะแบบ เนี่ย แบบมันก็จะโตเป็นหมาป่าใช่ไหมล่ะ แล้วมันใช้เลือดหยดเดียวก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ว่าเราต้องรอหนึ่ง turn ก็ถือว่าไม่เป็นไร ไป อันนี้คือ A stumble นายวิ่ง เอ้ย นายแบบย่ำหรือเปล่า ย่ำเข้าไปหาหินแปลกๆในหมอก You were compelled to shoot อ๋อ นายต้องเลือกหนึ่งการ์ดเพื่อสังสังเวย แล้วมันก็จะหายไปตลอด ว่าเราเอาเป็น Adder ดีกว่า ตี Touch of Death อะ Stoat ไหม แล้วก็หา host ให้กับ Sigil นั้น อ่ะ Stoat ฉันเลือกนาย ฉันมั่นใจในตัวนาย ช่างเป็นอะไรที่เหมาะสมจริงๆ วิญญาณของ Adder ตอนนี้ไปอยู่ในร่างของ Stoat แล้ว ก็คือ Sigil นั่นแหละ เออ แล้วก็ไปโทเทม น่าจะใช่ เพราะผมก็ไปมีไปดูมาบ้างแล้วนะฮะ Behold my totem โทเทมของฉันน่ะ มัน Canine อ๋อ ทำให้สัตว์ สัตว์แบบสัตว์ สัตว์เขี้ยวทุกตัวมี Airborne Sigil นะ ก็คือลอยได้นั่นแหละ He completely insane. You see that? นายเห็นไหม ใช่ไหม ไม่มีใครสนใจกฎหรอก จริงไหม To watch me suffer คืออยากให้ตัวเองทรมานเนี่ยนะ มาโซคิสปะเนี่ย มันวางเป็นโคโยตี้มากับแบทข้างคาว แล้วก็วางไปอย่างงี้สโต๊ดปึ๊บปึ๊บไปปึ๊บปึ้ง มันจะตีเราไม่โดน แต่ว่าเราโดนสี่ฮะ กึ่งกึ่งอย่างงี้ กึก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 นะฮะ ก็เอานี่มาแล้วก็เอาเป็นขับวูฟฟึบฟึบไป เราตีเข้า ตึ้งตึ้ง อย่างนั้นแหละ เราแปลงร่างเป็นหมาป่า เราเอานี่มา โอเค แล้วเราก็ไป ตึ้งตึ้ง กึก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  นายทำ damage นายทำ damage ได้จากการ นายทำสี่ damage อ่ะฮะ แล้วไงต่อ ตะกุตะกักหน่อยนะครับ ช่วงนี้นอนน้อย เออ แล้วก็เอานี่มา วางตรงนี้ แล้วก็ River Snapper ไป กึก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 เกือบแล้ว เกือบแล้ว จะชนะละ อันนี้มา แล้วก็เราก็ตีไปเลย ช่างมัน กึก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 ได้มาสอง สองฟัน ก็ไม่ยากนี่หว่า น่าภูมิใจ Knock on wood อ๋อ เสียงเคาะในป่า เราจะไปอันไหน กองไฟดีไหม หรือว่าเป็น อัพซีจิว เพราะว่าช่างมัน เดี๋ยวค่อย อีกว่า อีก ฮะ อีกวา อีกา มันจะลอยอยู่ข้างบนฟ้า Sparrow กับ River Snapper เต่า เต่าคลอง เอ๊ะ เต่าลำธารเนอะ มันจะมีเกาะที่หนามาก โอเค ผมว่าเรา ผมว่าเราควรเอาเป็น เรา ถ้าเรามี Raven อ๋อ Raven ตีแรงลอยด้วย ตีเข้า hit point เอานี้มา ผมว่าเราไปตรงนี่แหละ นายเข้ามาหากลุ่มผู้รอดชีวิต กลุ่มเล็กๆ เผชิญหน้ากับ ชูลูเคน ชูลันเคนน่ะ ความ จากความหิวโหย พวกเขานั่งล้อมกองไฟ พวกเขามองมาที่นาย แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ พวกเขามองมาที่เด็กการ์ดของนาย สัตว์นั่นแหละ แล้วก็ เออ แล้วก็ แล้วก็มีคนนึงพูดว่า มาทำให้ สัตว์ของนาย อบอุ่นด้วยไฟหน่อยไหม อบอุ่นมันด้วยไฟนั่นน่ะ มันจะช่วย enchant พลังของสัตว์ของนาย อีกคนหนึ่งพูด นาย สังเกตได้ว่าผู้รอดชีวิตนั้น เขาเรียกอะไร ปัดน้ำลายจากปากของพวกมัน น้ำลายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะมามามา อืม ทำไมทำ ทำหน้าอย่างนั้นล่ะสโต๊ด นายอยากได้พลังไหม เอามันนี่แหละ ไฟ ทำให้ เอ้ย ไฟ อบอุ่นสโต๊ดผู้น่าสงสาร แล้วก็ เสริมพลังให้มัน ผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง กำลังเดินเข้ามา แล้วก็อะไรอะ กัดฟันเหรอ หรือว่าแบบ อย่างเงี้ย เอาฟันถูกกันนะ ไม่มีคำพูดใด โดยไม่พูดอะไร นายดึงสโต๊ดของนายออกมาจากไฟแล้วก็เดินหนีออกไปเลย อ่ะฮะ แล้วก็ไปตีบอส ไม่ใช่บอสดิ เออ ก็บอสนั่นแหละ แอค แรนเฟอร์กับกริซลี่กับสเปโร่ แต่นึงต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 ึงเอาวุบขับมาวางไว้ก่อน เอ๊ะ วางตรงนี้เราก็โดนตีตายดิ ไม่เป็นไร Oh shit Grizzly สี่ตัว you crazy อัพ ชื่อ เรียบร้อย สี่กึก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  มันจะชนะได้ไงวะ Grizzly เลือดก็เยอะตีก็แรงว่าเปล่า โอ้โห โดนไป สี่เรียบร้อย นายแพ้แล้ว ใช้นี่เป็นบทเรียนซะ เฮ้ย เราลืมว่ามันต้องเป็นเสียงเฉยๆด้วยว่ะ อ่าฮะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นจากโต๊ะ แล้วก็หยิบ เอ่อ candlestick เหรอ เทียนมาให้ฉันหน่อย จาก จาก เอ่อ จากข้างบนบาเรลข้างๆประตูเนี่ย ได้ครับ มีนาฬิกา มีกรอบรูป มีตู้เซฟ นี่ปะ เอามันมานี่ เดี๋ยวขอดู ทำไมไฟเทียนไม่มีผลกับนายล่ะ เทียนดับได้ โอเค เออ รู้แล้ว ตอนแล้วมานั่งลงซะ ให้ฉันอธิบายนายอย่างหนึ่งนะ That one that was one of the two mistake อ๋อ มัน เอ้ย นายได้เทียนดับไปแล้วหนึ่งแท่ง จากความผิดพลาดหนึ่งรอบ นายสามารถทำพลาดได้สองรอบอะนะ If you make another อ๋อ ถ้านายทำ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้านายทำดับอีกหนึ่งรอบ นายจะต้องสังเวยตัวเองซะ ตอนนี้ และตอนนี้ พวกเราถึงไหนกันแล้วนะ มันแจกการ์ดทั้งคู่เลยอะ แต่ว่ากระแถว กระแถว กระ กระเป๋าผม <laughs> ยังเต็มอยู่เลย งั้นเราไปทางกองไฟก็ได้ แมว เอล เอล มันจะมูฟไปข้างๆหลังจากโจมตี ผมว่าเราเอาแมวดีกว่า สังเวยไม่ตาย เฮ้ย แต่เรามีสโตนนี่หว่า สังเวยไม่ตาย ผมก็ลืม กลุ่มของคู่ กลุ่มของผู้รอดชีวิตผู้หิวโหย นั่งรอความตายอยู่ข้างๆแคมป์ไฟ มันมีพื้นที่ว่างให้สัตว์เลี้ยงของนาย รอบๆไฟนะ คนหนึ่งพูด The warm will enchant อ๋อ ความอบอุ่นน่ะ จะทำให้เลือดของสัตว์ของนายน่ะเพิ่มขึ้นนะ อีกคนหนึ่งพูด One of survival said nothing at all but อ๋อ ตอนนี้ผมก็เลียอยู่เนี่ย ปากแห้ง เอ่อ ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งไม่พูดอะไรเลย ให้เสียง เดี๋ยวนะผมลืมเสียงมันอะ ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเนี่ย ไม่พูดอะไรเลย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่หยุดเลียปากของเขาเลย อ่า มามามา ไม่เอาอะ เอ้ย สโต๊ด ถ้านายเลือดห้าตีสองเนี่ย นายจะเป็นสิ่งที่ นายเลือดห้าแต่นายตีทีเดียวตายอะ นายจะเป็นสิ่งที่โกงมากเลยนะ งั้นก็ไปเลย ไม่มีทางเงี้ย เลือดของสโต๊ดได้เพิ่มขึ้นแล้ว จากความอบอุ่น ผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเริ่มดึงมีดออกมาจากกระเป๋าของเขา แล้วนายก็รีบออกมาเลย ไป สู้บอสใหญ่ ยาดมนี่มันหอมจริงๆ ต้นไม้นะปกปิดไปทั้งหมดเลย You as a shield miss ช่างมันเดี๋ยวคนเข้าไปแปล ในระยะไกล นายได้ยินเสียงแคร้งแบบเสียงทุบหิน เอ้ยเสียงของเหล็กกระทบกับหิน Hobber Fixture Suit ใส่หน้ากากฮีเฮา มันคือนักขุดเหมืองยังไงล่ะ ต้องมาภาคนี้ด้วยเนี่ย เออ เรายังไม่มีไม่ไม่มี อ่ะมาใช้อย่างนี้นี่เอง แล้วก็เอาเลเว่นมาอย่างนี้ เราเอามากันโคโยตี้ หมายตีหนึ่งสอง โคโยตี้ตีมาปึกสองโอเค เราไม่ได้กันนี่ว่าเอ้ยเรากันกันกัน เดี๋ยวเอาอันนี้มาแล้วก็ตึ๊บ โอเค วางไว้นี่ ตี ฮึบ โอ้ไม่ไม่ไม่แมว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  ไม่อะไรเออโอ้ไม่ไม่ไม่มันเป็น เป็น อ๋อ shit เราสูญเสียไปแล้วตัวหนึ่งไม่ไรมันตีเข้ามาเราสอง อ่าฮะอย่างนี้ บาดจริง เออลาของฉัน แม่แม่แม่แหละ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  ฉันหวังว่านายจะไม่คิดว่ามันจะง่ายเกินไปนะ มีเฟสสองด้วย จงกลายเป็นทองซะพวกการ์ดพวกนี้ ปึ้ง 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 ทองแหม เออเรามีสกัง สเปโร่ เราเอาสเปโร่มาแล้วก็สเปโร่ เราตัวไหนมันตีสอง อ่านี่มานี่ก่อน มันตีเรามาสองเราก็เอ้ยนี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ปึ้งเอามันตีข้ามว้าย โจมตีมันซะ ฟึบ ฟึบ แล้วก็เอา ขอถอนฟัน อื้อหือ ยังไงก็ตาม นายก็ได้ point จากการที่นายต้องเจ็บตัว ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะทำมัน ผมคนจริงเว้ย สกังเหรอ เราเอาสกังมาลด damage ของ Bloodhound ไหม หรือว่าโคโยตี้ เอ๊ะ ผมว่าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย ให้มันตีมาปึ้งปึ้งปึ้ง โอเค เราโดนไปสอง เอิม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 จั่วนี่มาหนึ่ง เอาสกังมาปึ๊บ มาอย่างนี้ มันตีเรามาสี่ อ่า เกือบ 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 เสียว เสียว เราก็จะได้เป็น ผมว่าเราตายแน่เลยป่ะตอนนี้ ว่าเราโดนอีกแค่สี่เราก็ไม่เสร็จโจรดี เราก็รอด เออ รอด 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 ไป ปึ้ง แต่ เออ เทียนดับเรียบร้อย โอ้ทองเพิ่มสำหรับฉัน ไอ้โรคจิต มาแตะอ่างเงินได้ไงวะ นายไม่ตายสินะ ก่อนที่นายจะหมดอายุ ฉันต้องได้ลิ้มรสหน่อย คำพูดแปลกๆ ผมแปลผิดปะวะ Your very own นี่คือการ์ดส่วนตัวแบบว่าส่วนตัวเลยนะ การ์ดตายเนี่ย มันดูแบบจืดจางไปใช่ไหมในตอนเนี้ย ใช่ไหมล่ะ We will work together เราจะมาทำงานร่วมกัน เพื่อทำให้มันมีสีสันขึ้นมา ฉันต้องการให้มันเป็นการ์ดที่ perfect สำหรับนายนะ เลือกมาซะ We can put them to good use ได้โปรดเลือก เอ่อ การ์ดเพื่อที่จะเลือกเป็นการเลือกราคางั้นเหรอ เราเอาเป็นราคา มันก็ราคาอันไหนก็เอาเหอะ A cost of blood อ๋อ เลือดสองหยดจะเป็น จะมาจากหมาป่าสินะ เอ๊ะ แล้วก็อีกอันนึง ครั้งนี้เป็นการใช้พลังแล้วก็เลือด อันนี้มันสลับกัน สามสอง กับ สองสาม ผมว่าเอา สามสอง ดีกว่า Now shoot a card อ๋อ ซีจิวสินะ สังหารอมตะไหมล่ะ Sigil of Many Life จากแมว อือฮึ ตั้งชื่ออะ นั่น เอ้ย และก็ถึงเวลาของสุดของเวลาสุด เอ้ย ไม่ใช่ เวลาของวิธีสุดท้าย การน่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการสร้างรูปอะไรหรือเปล่า นายพร้อมหรือยัง นายไม่ต้องยิ้ม นายไม่ต้องยิ้มนะ สว่างจ้า